คุณอัง ทำแบบนี้หมายความว่าไง
อะไร ผมทำอะไร
คุณเอาโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่ไปให้น้องชายคุณทำได้ไง ทั้งที่ผมเตรียมงานไว้หมดแล้วและผมก็ติดต่อกับลูกค้าไว้หมดแล้ว ทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยเหรอ
คุณเล็ก นี่มันบริษัทผม ผมจะทำอะไรก็ได้ คุณมันก็แค่ผู้จัดการกระจอกกระจอก ไม่รู้ตอนนั้น พ่อผมเอาคุณมาเป็นผู้จัดการได้ยังไง
เป็นถึงหัวหน้าหัดหาความรู้ใส่หัวเหมือนพ่อคุณบ้างถ้าไม่อย่างนั้นนะบริษัทนี้อาจเจ๊งเพราะคุณก็ได้
ปากดีมากใช่ไหม ไม่พอใจก็ออกไปสิ คิดว่าคุณแน่เหรอ
ได้ ออกก็ออก
เอาเล็ก นี่มันผู้จัดการเก่าฉันนี่
คุณอัง
ไม่เจอกันตั้งหลายปี มาทำงานเป็นคนงานก่อสร้างแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แต่ก่อนเก่งมากไม่ใช่เหรอ นึกว่าเป็นเท่าแก่ไปแล้วซะอีก นึกว่าฉันแน่ สุดท้าย เป็นได้แค่คนแบกปูนเนี่ยนะ
ผมมีทางเลือกไม่เยอะหรอกครับ
ส่วนน้ำหน้า
นี่คุณ ทำแบบนี้มันชักจะเกินไปหน่อยแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกบีม อย่าไปถือสาคนพวกนี้เลย
ทำไมไม่พอใจเหรอ อย่างแก จะทำอะไรฉันได้
รักพ่อนะสู้ๆ
พ่อจะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อทำให้ชีวิตของลูกดีขึ้น คุณอัง ที่ผ่านมาผมต้องขอโทษคุณด้วย ที่ผมทำพฤติกรรมแย่ๆใส่คุณ ผมขอโทษจริงๆ
เอ๊ะ นี่พี่จะไปขอโทษเขาทำไม
เล็ก เพิ่งคิดได้เหรอ มันสายไปแล้วว่ะ
ป่าบิม เราไปทำงานต่อเถอะ
ที่รัก ทำไมเดี๋ยวนี้พี่ถึงทำตัวขี้ขลาดขนาดนี้ ไม่รู้จักสู้คนบ้างเลย ทำไมถึงปล่อยให้เขารังแกขนาดนั้นน่ะ
บีม พี่ไม่ได้ขี้ขลาดหรอกนะ แต่พี่แค่คิดถึงอนาคตของครอบครัวเรามากขึ้น ไม่อยากให้เรื่องเล็กต้องกลายเป็นเรื่องใหญ่
แต่บีมไม่อยากเห็นพี่ถูกคนอื่นรังแกขนาดนี้นี่ บีมเห็นแล้วบีมเสียใจนะ
ถ้าเมื่อกี้พี่ทะเลาะกับเขาชกต่อยกัน ถ้าเกิดอะไรขึ้นมา บีมจะยิ่งเสียใจกว่านี้นะ แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ต้องรับผิดชอบกับผลที่จะตามมาด้วยนะ พี่ไม่อยากให้บีมเดือดร้อน เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของพี่ เพราะพี่รู้ว่าบีมกับลูกต้องการพี่ พี่ต้องคอยปกป้องครอบครัวเราเอาไว้ ไป ไปทำงานกันเถอะ เสร็จแล้วจะได้รีบกลับไปหาลูก
พี่เล็ก บีมดีใจมากเลยนะ ที่ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่
ไม่พอใจก็ออกไปสิ คิดว่าคุณแน่เหรอ
ได้
โดนด่าเล็กไม่ใช่โดนชม
คิดว่าคุณแน่เหรอ
ได้ ออกก็ออก
เออ นี่จะต่อยมาแล้ว
ป่าดีมากใช่ไหมไม่พอใจก็ออกไปสิคิดว่าคุณแน่เหรอ
ทำไมวะ
จะต่อยมันอ่ะ
พี่ไม่อยากให้บีม แป๊บนึงพี่ไม่อยากให้บีม ต้องมาเดือดร้อนเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของพี่
หน้าหวานมาก พี่ใส่หมวกทำไมอะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่หมวกไม่ใช่เหรอ เอาโยนทิ้งแล้วนี่
เอาเหรอ <laughs> เอาไปเอาไป เร็วหิวข้าวแล้ว